พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เปิดเผยในรายการคืนความสุขให้คนในชาติเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ารัฐบาลอยู่ระหว่างเตรียมงานสำคัญที่เป็นความสุขของปวงชนชาวไทยทุกคนเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบเจ็ด พรรษาที่จะมาบรรจบครบรอบในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้มีการประชุมร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านอย่างสมพระเกียรติ จึงขอเชิญชวนคนไทยทุกคนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติรักพ่อในหลายสถานที่ที่ทางราชการจัดขึ้นทั่วทั้งประเทศ สำหรับในกรุงเทพมหานครจะจัดงานเฉลิมฉลองณบริเวณท้องสนามหลวงและถนนราชดำเนินกลางระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจะมีการจัดแสดงกิจกรรมมากมายทั้งการเผยแพร่พระราชกรณียกิจพระอัจฉริยภาพพระเกียรติคุณและโครงการตามพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและกิจกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สำหรับการแก้ปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชนที่สำคัญในห้วงเวลาที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ระบุว่าพยายามเร่งให้ความช่วยเหลือเกษตรกรทุกกลุ่มโดยเริ่มจากการอนุมัติโครงการประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจะช่วยให้ชาวนาได้รับเงินคุ้มครองถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อไร่หากเกิดภัยพิบัติโดยชาวนาจ่ายค่าเบี้ยประกันเพียง หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อไร่ ขณะนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการจากทุกภาคทั่วประเทศกว่า ห้าหมื่นห้าพัน รายคิดเป็นเนื้อที่กว่า แปดแสน ไร่มาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวนาผู้มีรายได้น้อยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครอบครัวละ สิบห้า ไร่ซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาขณะนี้ชาวนาได้รับการช่วยเหลือไปแล้วกว่า หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย รายคิดเป็นเงินกว่า แปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องแหล่งเงินทุนต่างๆเช่นโครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรมาตรการลดค่าปัจจัยการผลิตและค่าบริการต่างๆทั้งปุ๋ยเคมียากำจัดศัตรูพืชเมล็ดพันธุ์ข้าวค่าบริการเกี่ยวนวดข้าวค่าเช่าที่นาและได้ออกตรวจสอบร้านค้าเพื่อควบคุมคุณภาพด้วย การให้ความช่วยเหลือชาวสวนยางพาราก็เช่นเดียวกันรัฐบาลและคสช.พยายามที่จะพัฒนายางพาราทั้งระบบได้มีการประชุมและดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและได้เห็นชอบไปแล้วเช่นการช่วยเหลือสนับสนุนค่าปัจจัยการผลิตเกษตรกรชาวสวนยางรายละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครอบครัวละ สิบห้า ไร่คาดว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางได้ถึง แปดแสนห้าหมื่น ครัวเรือนคิดเป็นพื้นที่ แปดล้านสองแสน ไร่ โครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชน รักษาเสถียรภาพราคายาง หกพัน ล้านบาท โครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อเกษตรกรรายย่อย ประกอบอาชีพเสริม รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สินเชื่อเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการรวบรวมสต็อกยาง สินเชื่อเพื่อแปรรูปยางพารา การแก้ไขปัญหาจะต้องเป็นไปทั้งระบบและยั่งยืน นอกจากนี้จะช่วยเหลือแหล่งเงินทุนต่างๆ และบริหารจัดการเพิ่มรายได้เบื้องต้น ในการจัดหาตลาดใหม่ ปรับเปลี่ยนการปลูกยางให้เหมาะสมกับพื้นที่ ลดพื้นที่ปลูกยางต้นเก่า สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำควบคู่กันไป พร้อมกับการส่งเสริมการลงทุนในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ยางในประเทศ และการพัฒนานวัตกรรมจากวัตถุดิบยางขณะนี้ได้พิจารณาจัดตั้งสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมยางและเพิ่มความร่วมมือกับประเทศผลิตยางในอาเซียนด้วยกัน สำหรับเรื่องการจัดระเบียบสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถตู้ วินมอเตอร์ไซค์ทางเท้าและที่สาธารณะอื่นๆ รวมถึงการเร่งจัดการขยะมูลฝอยสะสมและของเสียอันตราย นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ต้องการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างเข้มงวดต่อไปอย่างต่อเนื่องให้การจัดระเบียบอยู่อย่างคงทนถาวร ด้านศูนย์ดำรงธรรมและการรักษาความสงบเรียบร้อย รัฐบาลได้ติดตามปัญหาความลำบาก ความยากจน การถูกเอารัดเอาเปรียบ ความเหลื่อมล้ำต่างๆของประชาชนในทุกๆด้าน จึงขอให้ประชาชนที่ประสบปัญหาต่างๆ ใช้บริการศูนย์ดำรงธรรม ซึ่งทางคสช.พร้อมที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้อย่างเบ็ดเสร็จ และตรงไปตรงมา เนื่องจากเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง ขณะที่เรื่องการบริหารจัดการที่ดินทำกินที่ผ่านมาผู้ไม่มีที่ดินทำกินและผู้มีรายได้น้อย จะประสบปัญหาจากการเข้าไปบุกรุกเขตอุทยานป่าสงวน บางกรณีก็เป็นข้อพิพาทว่ารัฐไปประกาศเขตป่าเขตอุทยานทับที่ดินทำกินของชาวบ้าน หรือการจัดสรรที่ดินสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งจะต้องมีกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์เป็นกรณีกรณีไป แต่เมื่อคสช.เข้ามาบริหารประเทศได้เร่งดำเนินการให้เป็นวาระแห่งชาติ ขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีหกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมพิจารณาดำเนินการ คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงการคลัง กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการ เพื่อจะได้พิจารณารูปแบบการจัดสรรที่ดิน และจัดสรรให้แก่เกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกินโดยไม่ผิดกฎหมาย
การให้สิทธิในการทำกินตรงนี้อาจจะต้องให้ในลักษณะเป็นสิทธิทำกินชุมชน จะไม่ให้เป็นรายบุคคลหรือให้กรรมสิทธิ์ซื้อขาย ซึ่งจะต้องมีการจัดแยกกลุ่มราษฎรที่ทำกินว่ากลุ่มใดสามารถอยู่ทำกินได้ กลุ่มใดไม่สามารถอยู่ได้ ที่สำคัญก็คือการหาพื้นที่รองรับราษฎรที่จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ทำมาหากินในส่วนที่ผิดกฎหมายอยู่นะครับ ในส่วนของประชาชนเองก็ต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องไม่บิดเบือน อย่าไปเชื่อนะครับในคำอ้างคำกล่าวว่าจะช่วยเหลือท่านได้ ท่านต้องมาร่วมมือกับรัฐนะครับ ช่วยกันผมรู้ว่าพี่น้องเดือดร้อน แต่เราต้องการความร่วมมืออย่างจริงใจและโปร่งใสของทุกฝ่ายนะครับ มันถึงจะทำให้การแก้ปัญหานั้นได้เป็นไปอย่างรวดเร็วและยั่งยืนนะครับ ทั้งนี้ได้ขอให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงเกษตรได้ไปทำการขึ้นทะเบียนผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ทำกินให้ทันสมัย รวมทั้งผู้ที่บุกรุก เข้าไปคสช.ได้ให้เคลื่อนย้ายออกมาจากพื้นที่บุกรุกป่าว่าจะทำยังไงกับคนทั้งสองประเภทเหล่านี้นะครับ
สำหรับผลการปฏิบัติงานของส่วนราชการต่างๆผู้บัญชาการทหารบกและรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้ไปตรวจเยี่ยมจุดตรวจชลประทานอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการทุ่งยางแดงโมเดลและประเมินผลภายในสามเดือนหากได้ผลเป็นที่พอใจให้ขยายผลไปสู่อำเภออื่นๆ กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ได้จัดสรรงบประมาณจำนวนกว่าสี่ล้านบาทเพื่อจัดสร้างอาคารเรียนชั่วคราวรวมเก้าหลังให้กับโรงเรียนบ้านน้ำดำโรงเรียนบ้านมะนางยงและโรงเรียนบ้านเขาดินอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีในส่วนสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาได้จัดโครงการเตรียมความพร้อมอาชีวศึกษานำร่องในสถานศึกษาอาชีวศึกษาจังหวัดสมุทรปราการสามสถาบันและจังหวัดปทุมธานีหรือจังหวัดนนทบุรีหนึ่งสถาบันโดยคาดว่าจะมีนักศึกษาเข้าร่วมกว่าสามร้อยคนเพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมนักเรียนนักศึกษาก่อเหตุทะเลาะวิวาทใช้ความรุนแรง ในเรื่องของการปฏิรูปทั้งสิบเอ็ดด้านนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.กล่าวขอบคุณประธานสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.และสมาชิกสปช.ทุกท่านที่ได้ตั้งใจทำงานเพื่อประเทศไทยคนไทยขอให้กำลังใจและนำเรื่องที่ถูกติชมนั้นมาเป็นแรงใจในการทำงานด้วยความอดทนและเสียสละ
ผมรู้ว่าเป็นเรื่องที่ยากในการที่จะปฏิรูปประเทศแต่ท่ามกลางความขัดแย้ง ก็ยังคงมีบางคนบางพวกยังมุ่งแต่จะรักษาผลประโยชน์ตนเองทั้งในวันนี้และในอนาคตทุกท่านต้องช่วยกันอดทนนะครับ
ในช่วงเทศกาลลอยกระทงนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้กำชับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงคมนาคมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ช่วยกันออกตรวจตราเตรียมการดูแลความปลอดภัยในสถานที่จัดงานประเพณีลอยกระทงหรือจัดกิจกรรมรื่นเริงที่มีคนจำนวนมากความมั่นคงแข็งแรงของท่าเทียบเรือการสัญจรทางน้ำอุปกรณ์กู้ชีพรวมทั้งตรวจตราร้านผลิตร้านจำหน่ายดอกไม้เพลิงพลุประทัดต้องได้รับอนุญาตและปฏิบัติตามเงื่อนไขในใบอนุญาตหากพบว่าไม่ปฏิบัติตามให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดรวมทั้งตรวจตราสถานบันเทิงสถานบริการสวนสาธารณะโรงแรมหอพักไม่ให้เป็นแหล่งมั่วสุมของเยาวชนหากพบว่าเจ้าของสถานประกอบการหรือผู้จัดงานปล่อยปละละเลยให้มีเด็กเข้าไปใช้บริการแล้วเกิดอันตรายหรือเกิดเหตุร้ายแรงต้องรับผิดชอบและมีความผิดด้วยโดยมาตรการเรื่องการดูแลประชาชนให้ปลอดภัยจะใช้เข้มงวดในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่มีวันหยุดยาวห้าวันด้วย